ครับ FC นะครับท่องเที่ยวเขาสามร้อยยอดนะครับ อันนี้จะเป็น EP แรกเลยนะครับที่เราจะทำกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เทิดอ่ะจะพาชมทั้งเขาสามร้อยยอดเลยนะครับ เราเริ่มจาก EP แรกก็คือที่โรงเจนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะไปทีละ EP 2 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นเขากันเลยนะครับ เข้าไปลึกกันเรื่อยๆเลยนะครับ FC นะไปเราเริ่ม EP นี้กันก่อนเลยไปครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ FC สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โรงเจลุยอิมยี่นะครับแห่งเขาสามร้อยยอดเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ไปดูความสวยงามของข้างในโรงเจนะครับ FC นะครับวันนี้มากับพี่เทิดนะครับเดี๋ยวพี่เทิดเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็น
ก็เป็นหิน ภูเขาที่ว่าคล้ายหลวงพ่อปู่นั่ง จะมีศีรษะจะมีผ้า
นะครับ นะ FC ดู
มีโต๊ะคล้ายๆนั่งโต๊ะเป็นหน้าเลยครับ
ใช่คล้ายๆพ่อปู่เลย
ชัดเลยครับเนี่ยจะ
นะครับเห็นไหม FC
ยิ่งแสงสลัวอย่างเงี้ยจะเห็นเป็นหน้าเลยครับ
นั่นไง
พ่อปู่เลย ก็ที่ว่าจะเห็นชัดก็คือมุมนี้ มุมเนี้ย
เดี๋ยวผมนี้ชัดนะ
จะเห็นชัดนะเป็นหน้าเลยไหมครับนะเป็นหน้าเป็นตาเป็นจมูกเลยครับนะลองซูมไปเนี่ยระยะไกลเนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยจะเห็นชัดมาก
ใช่
แล้วแต่ก่อนนู้นพอช่วงเทศกาลกินเจพระที่วัดวิเวการามก็จะเอาธงขึ้นไปปักบนยอดนู้นครับ
ได้
เอาธงใช้สบง
มองตาเปล่าเห็นไหมผมไม่รู้
ใช้สบงแล้วก็ผูกไม้แล้วก็โยงสลิง
นะครับ ตรงนี้เห็นผมเห็นอยู่นะแต่ในกล้องอาจจะไกลหน่อยนะครับ FC
ทุกปีแต่ว่าตอนนี้ ตะเยืองเขาเสียแล้วก็ไม่ได้มีใครขึ้นไปปัก
ครับ ครับ
วัดวิเวการามอยู่ข้างนี้เขาจะเดินขึ้นทางวัดนู้นเดินเลาะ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 ขึ้นไปทางนี้เราก็อ้อมเขา ลูกเนี้ยยอดเนี้ยไปข้างหลัง
ครับ
แล้วก็ไปปีนขึ้นผมเคยเดินขึ้นไป
อ่าฮะ ครับ
หอบครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับร่องนี้ที่ว่าคน ฝั่งชายทะเลเขาจะหาบกะปิ
นี่เป็นร่องนะหุบเข้าไปเลยเนี่ย
ร่องเนี้ยเขามีทางเดินนะครับลัดเลาะไป
ครับ
เขาจะหาบกะปิหาบปลาเค็มหาบจากฝั่งนู้นข้ามมาฝั่งนี้เพื่อจะมาขายที่นัดสามร้อยยอด
เอาห้องนี้มาขาย โอ้โหแล้วก็ลำบากน่าดูนะพี่นะดูดิเนี่ย FC น่าดูนะหุบเนี่ยช่องนี้เลยข้ามไปฝั่งพุน้อยเลยนะฮะนี่ฝั่งนู้นเลยเนี่ยช่องเนี้ย
โอ้โห เขาเดินนะหาบ ช่องนี้เลย สมัยก่อนนะคนสมัยก่อนเขาหาบของเลยที่ดูอะ
คนสมัยก่อนนะไม่มี เพราะว่าแต่สมัยนี้เราก็อ้อมทางสำโรงไปก็โอ้โหไกลนะ
ใช่ ก็
ครับ
สักวันหนึ่งเราคงจะพาสำรวจเส้นทางเพราะว่าบนนู้นก็ยังมีศาลาพักอยู่นะแต่ว่าเขาผุพังไปแล้วจะมีศาลาพักอยู่บนได้
ข้างในเนี่ยนะ ครับ ครับ
เข้าไปสักการะพ่อปู่สามยอด
นะครับ FC
อันนี้คือของ ดั้งเดิมเลย ที่วัดเขา จะจำลองนะอันเนี้ยอันดับ หนึ่ง
ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะครับ FC นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับมหาโพธิสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาด้านในนะครับเราก็มา สักการะธูปเทียนก่อนนะครับนะฮะ
คนละชุด ปูก่อนเลย จุดนี้5 ดอก
นะ
ปักธูป 5ดอก
อ๋อปักเป็นจุดๆเลยนะครับ FC สาธุ
ติดไม่หมด ติดไม่หมด
ธูปนี้ก็จะต้องปักเป็นจุดๆนะครับก็จะบอกนะฮะ
ปักเป็นจุดๆอันนี้เขาบอกไว้3 ดอก
จุดที่ 1 นะ3 ดอกนะครับ FC
แต่ว่าข้างหน้าก็ไม่ให้ปักธูปใช่ไหม
ไม่ให้ปัก
ใช่
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว เลยรวมที่หนึ่งแบบนี้นะ5 ดอก
จุดที่ 4 นะครับ FC
ใช่อันนี้ตีจู้เหล่าเอี้ย
ครับ
ทั้งหลายพร้อมบริวารจงเลี้ยงลูกด้วยเถิด
วันนี้หินพระธาตุนะ โอ้สวยงามนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับ
ใช่ ปักข้างหน้าเดี๋ยวเดินทูบ เรื่องของคุณรักเดี๋ยวคุณรักก็เอ๊ะ <laughs> ตรงนี้ก็2 ดอกข้างละ1 ดอก
นะครับ เดี๋ยวให้พี่เทิดไหว้ก่อนครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวผมค่อยไหว้ทีหลังนะครับ
ครับ
FC จิตรกรรมฝาผนังสวยงามมาก
อันนี้เป็นภาพนูน ภาพนูนนะครับ
ครับ
ลงไปเจ้าแม่กวนอิม นะโมไตซื้อตะกุยกิวโกกิวหลังโกไซเหลิงทำโกสีอิมบูซักนะโมไตซื้อตะกุยโกกิวหลังโกไซเหลิงทำโกสีอิมบูซัก นะโมไตซื้อ
หินรูปนี้เป็นรูปแม่เจ้าแม่กวนอิมเลยนะ
เหมือนเลยเหมือนเลยใช่เลย
เหมือนเลยโอ้โห
เหมือนเลย
นะครับ
ธรรมชาติ
ด้านนี้ก็เป็นไหว้ฟ้าดินนะครับ
อันนี้ศาลฟ้าดิน5 ดอก
ครับก็ด้านนี้น่าจะเป็นด้านสุดท้ายแล้วมั้ง
สุดท้าย
ครับ
ศาลเจ้าพ่อเสือ
ศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็น เจ้าพ่อเสือนะครับ นะฮะ
南无เคยะ 南无เจ้า 南无中中水南无地水南无波他摩南无风的外南无
FC นะครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำมันนะครับ ที่ตะเกียงนี่นะครับ
สองข้างสองข้าง ข้างนู้นด้วย
อันนี้ด้วย ส่วนใครสนใจเต็นท์ก็เจ้านี้ได้เลยนะครับ ตามนี้เลย เต็นท์เช่านะฮะ ตามงานต่างๆ
เดี๋ยวตามไปดูด้านหลังมีความลับอยู่ด้านหลัง
ครับ
เชิญมาครับ ตามมาครับ
ด้านหลังนะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับบรรพบุรุษนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็คือเป็นบรรพบุรุษป่ะพี่
สาธุบรรพบุรุษที่ว่าล่วงลับไปแล้ว
ประตูใหญ่มาก ครับ
แต่ที่ คุมผ้าก็ยังไม่ล่วงลับ ป้ายชื่อที่ยังคุมผ้าไว้ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่
ยังมี ชีวิตอยู่ที่คุมผ้ามี3 อัน
ครับโอ้นี่ก็
นี่กัวเหนียวกัวเหนียวที่ว่าเพิ่งเสียไปกัวเหนียวเวลามีเรื่องราวอะไรก็จะให้พี่เทิดช่วยตลอด กัวเหนียว ก็จะเรียกสรชันสรชันเมื่อมีอะไรจะโทรหาตลอดก็ต้องมาช่วยดูแล
นี่ก็นมนานแล้วเนาะ
นาน กัวเหนียว คนสุดท้าย เดี๋ยวเราไปดูเรือกันตำนานเรือสำเภา
นะครับอ๋อทางด้านนี้ก็เป็นทางออก นี่นะครับ
ตำนานเรือสำเภา300 ลอด
ครับ
ที่เขาลอดกันมาเพี้ยนมาเป็น300 ยอด
ครับ แล้วก็ จะมีจำลองไว้ด้านหน้านะครับ เป็นเรือสำเภา <laughs> ครับ
<laughs> ครับเฮียสวัสดีครับ
สนใจติดต่อรถมือสอง ถามเฮียได้เลยนะครับ
เฮียก็ทุกปีนะมาช่วยนี่ทุกปี
ครับ แล้วรีสอร์ทใครดูครับ โอเคครับ
ยายนาค สวัสดีครับโอ้โหไม่เจอกันนาน
สวัสดีครับ
เราก็ใส่รองเท้าก่อน
มังกรสวยมากเลยครับ FC นะครับงาน ฝีมือมากเลย นะครับ สวยงามจริงๆ
อันนี้คือเรือสำเภา
นะครับ
ตำนาน
นะที่จะ
ย่อมาจาก เรื่องเล่า300ยอดเพี้ยนมาเป็น 300ยอด
นะครับ นะฮะ ก็เป็น
ก็มากับเรือสำเภานี่แหละมาจากจีนแล้วก็มาชนกับหิน
ครับ
โสโครกแล้วก็ได้ล่มลงแล้วคนบนเรือ300คนรอดก็มาอยู่บนเขา
ครับ
ที่จะพาขึ้นเรือนะครับ
ตรงนี้ก็เป็น เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ได้จำลองไว้อยู่ตรงโรงทานนะครับใช่ไหมพี่
ใช่ ข้างโรงทาน
นี่ครับจำลองไว้เป็นเรือเป็นปูนนะฮะ
ก็สมัยนั้น โกเนียวก็สร้างไอ้เสานี่เป็นไม้สักนะ
อ๋ออันนี้เสาดั้งเดิมไหมพี่ ครับ
เสาเนี้ยเป็นไม้สักแล้วจำลองขึ้นมา
โอ้ ตรงสวยเลย
เป็นเรือสำเภา
คือเสานี้คือจำลองไม่ได้มาจากของจริงนะ
ตำนานเลย จำลองขึ้นมา
จำลองนะครับ
จำลองขึ้นมา
นี่นะครับสวยงามสวยงาม ด้านหน้าก็จะเป็นพ่อปู่นะครับ FC นะไหว้พ่อปู่ก่อน
พ่อปู่
พ่อปู่ก็คือ ยึดเหนี่ยวจิตใจคนสามร้อยยอดทั้ง จังหวัดอำเภอเลยนะครับ
รหัสลับ พ่อปู่ชื่อเต็มของท่าน สื่อโจ้เหล่าโจ้เรื่องนี้ไม่เคยบอกใครนะ
ครับ
FC เท่านั้นที่จะรู้สื่อโจ้
นะฮะ
เหล่าโจ้ ปู่ก็มี3ปู่นะปู่เล็กปู่กลางปู่ใหญ่
FC